สวัสดีค่ะวันนี้มาขายโจ๊กอีกแล้วนะคะ นี่มาขายโจ๊กอีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้มีคนช่วยนะ มีคนมาฝึกทำโจ๊ก วันนี้มีคนมาฝึกทำโจ๊กนะคะ หันหน้าเลยหน่อยค่ะ เอ้าทำไมอ่ะ หันหน้าให้ท่านผู้ชมดูหน่อยค่ะ จะไปเปิดร้านขายโจ๊กก็เลยมีคนมาฝึกทำโจ๊กค่ะ วิธีทำก็ง่ายๆกำลังคนโจ๊กอยู่จ้ะ หันหลังให้อย่างเดียวเลย น้ำซุปใส่ค่ะ น้ำซุปสูตรเด็ดของทางร้านนะคะ ช่วงนี้อยู่ประมาณตี 5ค่ะ ตี 5:30อยู่ประมาณตี 5:30จ้ามาต้มโจ๊กกันอีกแล้ว มีเพื่อนๆมาฝึกทำโจ๊กจ้าอยากขายโจ๊กค่ะ ก็เลยมาฝึกต้มโจ๊กกันแล้วจ้า ใครสนใจติดต่อได้นะคะ จะมีข้าวไม่เป็นเลย นี่ค่ะ คนมาฝึกทำโจ๊กค่ะ ไม่ยอมให้เห็นหน้าเลยค่ะ คนมาฝึกทำโจ๊กไม่ยอมให้เห็นหน้าเลยกำลังคนโจ๊กอยู่ค่ะ อันนี้จะรีบทำนะคะ เดี๋ยวลูกค้ามาขอบคุณนะคะ เพื่อนๆที่เข้ามารับชม